สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต บุหรี่ติดง่ายแต่เลิกยากจากสสส.
ช่วงเศรษฐกิจวันนี้นะครับต้องยกให้กับสาวกของ Apple ก่อนเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยสองค่ายมือถือในบ้านเราได้มีการเปิดตัว iPhone 5 แล้วก็เปิดให้ใช้สิทธิ์จองกันแล้วนะฮะ
คือคนที่จองก่อนทางออนไลน์รู้สึกว่าจะได้เครื่องคืนนี้
ครับ
บางค่ายนี่จัดโปรโมชั่นกันถึงขั้นว่ารอรับกันตอนเที่ยงคืนเลยอะ
ครับ
ขนาดนั้นเชียว
รายละเอียดเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวตรวจสอบจากคุณเทพกิจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงครับคุณเทพกิจครับ
ครับคืนนี้แล้วนะครับที่บรรดาสาวก Apple จะได้รับ iPhone 5 นะครับก็มีการเปิดตัวของ 2 ค่ายใหญ่นะครับ AIS นี่จะไปเปิดตัวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวส่วน True Move ก็จะไปเปิดตัวที่สยามพารากอนครับ
ค่ะ
ต้องถาม 2 ท่านนี้นะว่าตกลงแล้วจะไปที่ไหนดีฮะ
ยังไม่ได้จองเลย
คงไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ยังไม่ได้จองก็รอต่อไปนะฮะส่วนผมก็หยอดกระปุกอยู่นะฮะขณะเดียวกันครับพามาดูค่ายแรกกันก่อนนะครับ AIS นะครับวันนี้เขาเปิดตัวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับที่จัดงานเปิดตัวภายใต้ชื่อนะครับ Play the Future with AIS 3G นะครับสนุกกับโลกอนาคตกับที่สุดแห่งเครือข่าย ที่ Sky Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับงานจะเริ่มนะครับ ก็คือตั้งแต่ทุ่ม 15เนี่ยนะฮะก็ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มแล้วนะครับก่อนที่จะนับถอยหลังสู่การเปิดขาย iPhone 5 อย่างเป็นทางการตั้งแต่ 5 ทุ่ม 40 นะครับลูกค้าก็จะได้เครื่องแรกตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนกับอีก1นาทีของค่ำคืนนี้เนี่ยแหละฮะ AIS ได้เปิดเผยยอดของคนที่ลงทะเบียนนะครับว่ามีมากถึง 69,000 คน แล้วก็วันที่เปิดให้จองนะครับมีคนจองเต็มภายใน 6 นาที ค่ำคืนนี้ครับ AIS จะให้ 10 คนแรกที่ซื้อ iPhone 5 ได้รับเบอร์สวยลงท้ายด้วยเลข 555 นะครับ 54 ตัว แล้วก็จะได้ฟรี AIS Wi-Fi นาน 1 ปีนะครับผู้สื่อข่าวที่เกาะติดนะครับรายงานเลยนะครับว่าสาวกคนแรกที่มาเข้าคิวมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยนะครับก็ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวยังไม่เปิดเลยจนตอนนี้นี่มีหลายร้อยคนแล้วนะครับ เช่นเดียวกับอีกค่ายหนึ่งครับ True Move ที่วันนี้ยึดพื้นที่ True Station ของห้างสยามพารากอนจัดงานเปิดตัว True Move H iPhone 5 นะครับกำหนดการของ True Move นะครับจะเริ่มอย่างนี้ครับก็คือ 3 ทุ่มตรงก็จะให้เข้าคิวนะครับ 4 ทุ่มก็จะเริ่มให้จ่ายเงิน พอ 5 ทุ่ม 55 นาทีก็จะเริ่มเคาน์ดาวน์กันแล้วฮะแล้วก็จะเริ่มมอบเครื่องแรกให้กับคนที่เป็นคนแรกที่เข้าคิวนะครับเที่ยงคืน 1 นาทีเหมือนกับ AIS นะครับส่วน DTAC เองมาแนวนิ่งสงบนะครับก็จะเริ่มเปิดเผยราคาจริงๆก็น่าจะหลังเที่ยงคืนในวันนี้เป็นต้นไป และก็จะเริ่มออกข่าว 10 โมงเช้าในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ dtac เองเนี่ยครั้งนี้เขามีกลยุทธ์แนวเก๋ไก๋หน่อยนะครับมีกิมมิคที่ทีเด็ดก็คือจะมีเซอร์ไพรส์สุ่ม 10 คนจาก 1,500 คนที่มีการจองเอาไว้นะครับจะจัด iPhone 5 ขึ้นรถไปส่งถึงบ้านหลังเที่ยงคืนนี้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็น 10 คนที่ต้องรอรุ้นกันนะครับว่าใครที่จอง iPhone 5 ของ dtac ไว้นะครับก็อาจจะเป็นผู้โชคดีได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากไปเข้าคิวจองนะครับเพราะว่าอาจจะใช้เวลานานเหมือนกันอย่างที่บอกไปคนแรกที่มาจากค่าย AIS เนี่ย รอตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเวลานี้ก็เกือบๆจะ 12 ชั่วโมงเต็มๆแล้วนะครับก็ต้องไปรอซื้อจากบรรดาร้านขายมือถือนี่แหละฮะที่ก่อนหน้านี้บางร้านก็เอาเครื่องหิ้วจากต่างประเทศมาขายแล้วนะครับแต่บางร้านเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าวันนี้ จะได้รับเครื่องของ iPhone 5 อย่างเป็นทางการจากเครื่องศูนย์นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเอาเครื่องศูนย์มาขายแล้วเหมือนกันนะครับ ผู้ค้ามือถือที่ห้างมาบุญครองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งห้างที่หลายคนชอบไปซื้อมือถือกันนะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบจากยอดขายที่ชัดเจนนะครับแต่ทางร้านเองก็ได้หยุดรับจองแล้วนะครับแล้วก็ขายสินค้าที่มีอยู่เท่านั้นเพื่อรอดูท่าทีนะครับขณะที่ลูกค้าเองก็คล้ายๆกันแหละฮะว่า ตอนนี้ก็รอดูสถานการณ์ก่อนว่าราคาเครื่องศูนย์กับเครื่องหิ้วรวมไปถึงเครื่องศูนย์กับเครื่องศูนย์ที่อยู่ในร้านขายมือถือเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับคุ้มกับการรอคอยหรือไม่นะครับก็ทางร้านขายมือถือบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปรับราคาลงมานะครับเดิมทีแล้วราคาเครื่องศูนย์กับราคาเครื่องหิ้วยังแตกต่างกัน ถึง 5,000 บาทต่อเครื่องหนึ่งนะครับก็คาดว่าราคาจะค่อยๆลงตัวนะครับเป็นช่วงปลายปีจนถึงต้นปีหน้านี่แหละครับ แหล่งข่าวที่มีการให้ข้อมูลเปิดเผยนะครับว่าเท่าที่ทราบนะครับว่าโอเปอเรเตอร์ทั้ง 3 รายนี้น่าจะได้โควต้ามารายละ 5,000 เครื่องเท่านั้นเองซึ่งก็ถือว่าไม่มากและก็ไม่น้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เพียงพอกับความต้องการนี่แหละก็เลยทำให้ร้านขายมือถือที่เอาเครื่องหิ้วมาขายยังพอมีช่องว่างอยู่บ้าง จากนี้ไปก็คงต้องรอดูท่าทีก่อนที่จะคุยกับ dealer นะฮะว่าจะส่งของราคาหลังจากนี้ไปจะเป็นเท่าไหร่ และจำเป็นจะต้องมีสต็อกสินค้าหรือไม่นะครับเพื่อจะวางแผนให้รอบคอบเพราะเขาก็ว่ากลัวว่าจะเจ็บตัวเหมือนตอนที่มีการเปิดตัว iPhone 4S นี่แหละฮะการเปิดขายครั้งนี้ก็ทำให้ร้านบางร้านเนี่ยส่งคนนะครับไปจองมือถือแล้วก็ไปรับเครื่องศูนย์คืนนี้แล้วก็จะมาขายวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับส่วนอีกร้านหนึ่งเนี่ยบอกว่าทางร้านมีเครื่องหิ้วจากต่างประเทศมาวางขายอยู่แล้วลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าคิวซื้อเลยนะฮะสามารถเดินมาซื้อที่ร้านได้เลยวันนี้ก็จะมีเครื่องหิ้วนะครับแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมีเครื่องศูนย์มาขายส่วนราคาก็เริ่มจะปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วฮะผันผวนกับจำนวนเครื่องที่แต่ละรายได้มาขายจริงและก็ความต้องการของตลาดด้วยปัจจุบันนะครับ iPhone 5 ความจุ 16 กิกะไบต์สีดำนะครับที่ขายอยู่ที่ห้างมาบุญครอง อยู่ที่เครื่องละ 32,500 บาท สีขาวอยู่ที่ 32,000 นะครับส่วน 32 กิกะไบต์นะครับสีดำอยู่ที่ 36,000 สีขาวอยู่ที่ 35,500 บาทขณะที่ 64 กิกะไบต์นะครับอันนี้ปาเข้าไปสีดำเกือบจะ 39,000 บาทโอ้โหอีกพันเดียวจะไป 40,000 แล้วนะฮะส่วนสีขาวอยู่ที่ 38,500 บาทนะครับก็แพงกว่าเฉลี่ยเกือบเครื่องละ ไม่ใช่ 5,000 แล้วประมาณ 7-8,000 เห็นจะได้นะครับ นี่หลายคนที่อยากจะได้ก็ต้องคิดหนักนะครับบางคนถ้าหากว่าจะซื้อ iPhone 5 ก็ต้องเก็บเงินดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มีสัญญาณเหมือนกันว่าปีหน้าไฟฟ้านะครับที่คิดจากค่าไฟเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นมาเหมือนกันนะครับวันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่ากฟผ.นะครับออกมาส่งสัญญาณแล้วนะครับว่านับตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปค่าไฟฟ้านะครับที่คิดจากผู้ใช้แต่ละท่านนะครับอาจจะสูงขึ้นตามต้นทุนการผลิตที่ปรับตัวสูงขึ้นมานี่แหละฮะปัจจุบันครับบ้านเราใช้การผลิต ไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติมากถึง 70% นะครับรองลงมาก็คือถ่านหิน 20% แล้วก็พลังงานหมุนเวียน 10% ถ้าหากว่าประเทศไทยยังไม่มีแผนการใช้เชื้อเพลิงอื่นๆนอกจากก๊าซธรรมชาตินะครับก็จะทำให้ค่าไฟฟ้าต่อหน่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนับจากนี้ไปจนถึงปี 2560 นะครับ วันนี้ทางผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยคุณสุทัศน์ ปัทมสิริวัฒน์นะครับบอกว่าสัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงจากก๊าซธรรมชาตินะครับ ที่บ้านเราสูงถึง 70% ก็จะเป็นแรงกดดันให้ค่าไฟฟ้าที่จัดเก็บเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจากที่เคยใช้การหน่วยหนึ่งประมาณ3บาทกว่าๆก็จะเพิ่มเป็น5บาทในช่วง 3-5 ปีหลังจากนี้ไปนะครับ โดยปัจจุบันกฟผ.ก็มีแผนในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงตามแผน PDP ฉบับล่าสุดนะครับก็จะมี5โรงโรงละ800เมกะวัตต์กำลังการผลิตรวมก็ 4,000 เมกะวัตต์นะครับก็จะเป็นโรงไฟฟ้าที่จะช่วยลดต้นทุนค่าไฟฟ้าได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าดำเนินการได้ตามแผนสัดส่วนการใช้ถ่านหินเชื้อเพลิงก็จะไปอยู่ที่ 20% นะครับถึงแม้ว่าจะไม่เป็นไปตามคาดของกฟผ.ที่ ควรจะเป็นเนี่ยที่ควรจะอยู่ที่ 30% เป็นอย่างต่ำนะครับแต่ก็ไงก็ตามก็ยังช่วยที่จะ ชะลอการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าได้ตามลำดับครับ ย้อนกลับมาที่เรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อนะครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์มีการเปิดเผยออกมาสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อเดือนตุลาคมนะครับปรากฏว่ายังคงปรับตัวสูงขึ้นมาประมาณ 3.32% นะครับด้วยสาเหตุว่า ผักสดผลไม้อาหารนะครับตอนนี้ยังแพงอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ทางปลัดกระทรวงพาณิชย์วัชรีวิมุกตายนนะครับบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อเดือนตุลาคมนะครับอยู่ที่ 116.82 เพิ่มขึ้น 3.32% เทียบกับตุลาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น 0.13% เทียบกับกันยายนที่ผ่านมานะครับก็ทำให้เงินเฟ้อทั่วไปเฉลี่ย 10 เดือนของปีนี้ตั้งแต่มกราคมจนถึงตุลาคมยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ 2.99% นะครับแนวโน้มเงินเฟ้อในไตรมาสที่ 4 ก็คาดว่าจะอยู่ที่ 3.2 ถึง 3.5% ส่วนกรอบเงินเฟ้อที่ตั้งไว้นะครับทั้งปีจะอยู่ที่ 3 ถึง 4% และตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ก็คาดการณ์ครับว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเงินเฟ้อปีนี้จะอยู่ที่ 3.1% นะครับเพราะว่าในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปีนี้ก็คือเดือนนี้แล้วก็เดือนธันวาคมนะครับเงินเฟ้อน่าจะใกล้เคียงกับเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากสินค้าส่วนใหญ่ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับและก็ยังมีผลจากการตรึงราคาน้ำมันดีเซลก็ทำให้แรงกดดันที่มีต่อเงินเฟ้อลดลงตามลำดับครับ ส่วนประเด็นอื่นๆในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
กระทรวงคลังเตรียมเพิ่มสิทธิ์ลดหย่อนภาษีให้ผู้ที่สนับสนุนการเงินทำการวิจัยของหน่วยงานภาครัฐหรือกองทุนสนับสนุนการวิจัยงานรัฐเป็น3เท่าพร้อมเร่งสรุปการแยกยื่นภาษีสามีภรรยาและภาษีนิติบุคคลให้เสร็จภายในปีนี้ ขณะที่ภาคเอกชนสนับสนุนการปรับโครงสร้างภาษีทั้งระบบจะช่วยลดต้นทุนการประกอบธุรกิจโดยเฉพาะค่าแรงงานที่ปรับขึ้นมาแล้วกว่า40%และจะเพิ่มขึ้นอีก40%ในปีหน้าซึ่งน่าจะส่งผลดีกับผู้ประกอบการบางกลุ่มที่เสียภาษีอย่างถูกต้อง แบงก์ชาติเร่งสนับสนุนให้ประชาชนทั่วไปหันมาออมเงินก่อนที่จะมีการใช้จ่ายให้มากขึ้นเพื่อลดปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนที่มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันจะขอความร่วมมือจากธนาคารพาณิชย์ไม่ให้ทำโฆษณาเชิญชวนในลักษณะที่เร่งกระตุ้นการใช้จ่ายที่มากเกินไป กรุงศรีคอนซูเมอร์คาดในปีหน้าอัตราการเติบโตผู้ใช้บัตรเครดิตน่าจะชะลอตัวลงแต่ก็ยังน่าจะได้รับอานิสงส์จากมาตรการของรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทการปรับเงินเดือนขั้นต่ำเป็น 15,000 บาทต่อเดือนซึ่งจะทำให้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลขยายฐานลูกค้าได้เพิ่มขึ้น
พูดถึงแบงก์กรุงศรีเมื่อกี้นี้นะครับตอนนี้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่อย่าง GE Group นะครับกำลังเดินหน้าหาคนมาซื้อหุ้นที่ตัวเองถืออยู่ประมาณ 25% กว่าๆนะครับหลังจากล่าสุดเจรจากับธนาคารไทยพาณิชย์แล้วล้มเหลวนะครับ ในแบงก์รายหนึ่งนะครับให้ข้อมูลภายหลังจากปรากฏในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับว่า GE Group อยู่ระหว่างการเจรจากับธนาคารพาณิชย์ไทยหลายแห่ง เพื่อจะขายหุ้นที่มีอยู่ในธนาคารกรุงศรีนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือธนาคารไทยพาณิชย์แต่ล่าสุดดีลการเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวนะครับเมื่อแบงก์ไทยพาณิชย์เสนอให้ใช้การสวอปหุ้นขณะที่ GE Group ต้องการเงินสดนะครับเพราะว่าไม่ต้องการถือหุ้นในธนาคารไทยอีกต่อไปแต่แหล่งข่าวก็บอกนะครับว่าแบงก์ไทยพาณิชย์มีเงินทุนไม่พอที่จะซื้อหุ้นของธนาคารกรุงศรีนะครับไม่เช่นนั้นแบงก์ไทยพาณิชย์เองก็ต้องเพิ่มทุนมากขึ้นเพื่อซื้อหุ้นในธนาคารกรุงศรีนะครับส่วนในแบงก์อีกรายหนึ่งนะครับบอกว่าภายใต้กฎระเบียบของแบงก์ชาติธนาคารพาณิชย์ไทยไม่สามารถถือหุ้นธนาคารอื่นได้นะครับเว้นแต่ว่ามีการควบรวมหรือว่าซื้อกิจการและต้องคืนใบอนุญาตนะครับที่เหลือให้กับแบงก์ชาติด้วยการที่มีใบอนุญาต ของธนาคารพาณิชย์ในบ้านเราไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับธนาคารทุกแห่งก็จะต้องการเก็บใบอนุญาตไว้เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสน้อยลงนะที่จะเห็นการควบรวมระหว่างแบงก์ในไทยเอง ขณะที่นักวิเคราะห์เองนะครับผู้อำนวยการอาวุโสบล.ฟิลิปประเทศไทยคุณศศิกรเจริญสุวรรณนะครับบอกว่ากรณีการควบรวมที่ว่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ธนาคารมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ความน่าสนใจก็อยู่ที่หลังจากควบรวมแล้วเนี่ยจะทำให้ กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเป้าหมายจะเป็นยังไงต่อไปนะครับซึ่งดีลนี้ก็มองว่า คนที่ซื้อก็อาจจะกำหนดแผนนโยบายไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่เพราะว่าจะซื้อหุ้นได้แค่ 25% เท่านั้นเองนะครับก็เลยมองว่าการรวมกับแบงก์ต่างประเทศน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับดีกว่าเป็นการรวมของแบงก์ไทยกันเองนะครับหรือว่าอาจจะเพิ่มทุนเพื่อเอาเงินไปขยายตลาดนะครับขณะที่บล. DBS Vickers ประเทศไทยนะครับบอกว่าทางธนาคาร CIMB มาเลเซียอยู่ระหว่างการตรวจสอบสินทรัพย์และก็หนี้สินนะครับหรือว่า due diligence ของแบงก์กรุงศรีอยู่นะครับหลังจากที่ GE Capital ต้องการขายหุ้นตัวนี้ออกไปนะครับซึ่ง CIMB มาเลเซียเนี่ยต้องการที่จะซื้อแบงก์กรุงศรีเช่นเดียวกันเพื่อนำไปควบรวมกับแบงก์ CIMB ไทยนะครับและก็อาจจะยกเลิก แผนที่จะนำ CIMB มาเลเซียเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับเป็นข่าวใหญ่โตพอสมควรนะครับถึงการถือหุ้นของธนาคารกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับมาปิดท้ายกันหน่อยกับข่าวดีนะครับปตท.และบางจากประกาศปรับลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและก็แก๊สโซฮอล์40 สตางค์ต่อลิตรนะครับส่วนดีเซลยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีผลตั้งแต่ตี 5วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับและไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาสุริวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ